สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องป้าคำทำครัว วันนี้เราจะมาทำแกงขนุนใส่กระดูกหมูอ่อนกันครับ อันดับแรกทำการล้างขนุนก่อนเลยนะครับ จากนั้นเรามาเอาแกนกลางขนุนออกและหั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับ ตั้งหม้อรอให้น้ำเดือดครับ และปิดฝารอไว้ ระหว่างรอน้ำเดือดก็ทำการเด็ดยอดชะอมครับ เราจะใช้แค่ส่วนที่อ่อนของชะอมนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วให้นำกระดูกหมูอ่อนลงไปต้มนะครับ เรามาดูวัตถุดิบที่ต้องใส่ในแกงขนุนกันครับ 1. พริกจินดาแดง 2. หอมแดงครับ 3. ตะไคร้ครับ 4. ข่าแก่ครับ 5. กระเทียมกลีบเล็กครับ 6. ใบชะพูครับ 7. มะเขือเทศครับ 8. ต้นหอมผักชีครับ 9. ชะอมครับ 10. ขนุนครับ อย่างสุดท้ายมะขามเปียกครับ เรามาตำพริกแกงกันนะครับ ใส่ข่าลงไปครับ ใส่ตะไคร้ลงไปครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ เมื่อตำละเอียดแล้วให้ใส่พริกจินดาแดงลงไปครับ ใส่หอมแดงลงไปตำให้ละเอียดครับ เสร็จแล้วนะครับพริกแกงของเรา หลังจากตำพริกแกงเสร็จก็หมูก็เดือดพอดีนะครับ เราก็นำพริกแกงลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นให้ใส่ขนุนที่เราหั่นชิ้นไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ทำการคนขนุนสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็รอให้ขนุนสุกครับ ค่อยนำการปรุงรสครับ เมื่อขนุนสุกแล้วให้ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ ตามด้วยชะอมมะเขือเทศ และผักที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดครับ จากนั้นทำการปรุงรสครับ เราจะใส่ผงนัวไป 2 ช้อนชานะครับ ตามด้วยรสดีหมู 2 ช้อนชาครับ ทำการคนให้เข้ากันนะครับ